สวัสดีครับ ก็รายการ LetmesayHi กับสัมผัสสยอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่รกร้างแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ละกัน เราขอไม่บอกนะครับว่าคือที่ไหน แต่สถานที่แห่งนี้เคยรุ่งเรืองมาก่อน และเป็นสถานที่ที่บ่มเพาะคนที่มีชื่อเสียง
ใช่ครับ
อย่างมากนะครับในเชียงใหม่ แล้วก็เพิ่งร้างไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะน้องเติ้ลเนาะ
ประมาณห้าปีครับ
ครับผม ก็ที่นี่เป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงเนาะ ดังนั้นนะครับ เราก็จะมาสำรวจที่นี่กัน วัตถุประสงค์ของรายการนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราแค่ต้องการนะครับ สื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงหรือไม่นะครับ เราไม่ได้ต้องการที่จะมาลบหลู่หรือว่ามาท้าทายนะครับ ดังนั้นนะครับ เด็กทุกคนนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ เราทุกคนทำเพื่อความบันเทิง แล้วก็ทำเพื่อพิสูจน์เรามาแทนทุกคนแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าทำตามใช่ครับผม โอเค
อย่าคิดจะลองครับ ถ้าถ้าอยากจะรู้ดูพวกเราทำ
ครับ
ไม่ต้องทำตาม
โอเค
มันอันตราย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลยฮะ เริ่มตรงไหนดีครับ อะไรวะน่ะ
ไม่เห็นเลยแต่ว่าไม่เห็นไม่เลยพี่
หืม
กลิ่นแรงมากเลย อืม ข้างล่างไม่น่ามีครับน่าจะมีข้างบน เป็นที่ว่าง
นี่ไงพูดไม่ขาดคำ
ๆเออ อย่างที่ ที่ของที่อยู่
โอ้ เหมือนเป็นตุงสักอย่างไหม
น่าจะตรงนี้ที่ตึกร้าง
เออ
ไม่ปิด
ไม่มีอะไรเนาะ
อืม แต่ทำไมของมันครบ ผมมองว่าของมันครบ ทั้งที่ว่าหลายปีแต่ทำไมมัน ไม่มีอะไรพังเลยแล้วประตูทุกประตูเปิดไว้ด้วยนะ ผมเห็นเดินแถวนั้นอ่ะลองลองดู ลองลงมาเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ตรงไหน
ตรงแถวห้องนั้นอ่ะ
ไฟไฟส่องไว้ใช่ไหม
ขับเดินไปเดินมาเห็น ลองลองลองแผน
อ่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวลองขึ้นไปดู
ขึ้นไปดู
ไป
อืม ห้องนี้เนาะที่เติ้ลบอกว่าเห็นแวบไปแวบมา
ใช่ ใช่เห็นแวบๆอยู่แถวเนี้ย แต่มันไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอข้างนอกแป๊บนึง
สำรวจกัน
ครับ พาเดิน
ถ้ามีตัวตนนะครับ ช่วยส่งเสียงเข้าไมค์หน่อยนะฮะ เราจะได้ยืนยันว่า พวกท่านมีตัวตนจริงๆนะครับ
เสียงมันมาจากตรงเนี้ย
เสียงผู้ชายผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่ได้เสียงไม่ได้เสียงอะไรมันเป็นเสียง คือแบบเหมือนคนลากเท้าอะ ประมาณแบบ รองเท้าแข็งๆอะ
อืม
แต่ไม่มีเท้าไป
ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรเหมือนกันนะสร้างไว้หรืออะไร
เดี๋ยวนะมันรอยใหม่นี่
เออ จริงเปล่า
เฮ้ยรอยใหม่จริงด้วย เจ้าที่ก็ไม่มี
ที่ตึกนี้ไม่มีอะไรเพราะหนึ่งน่าจะมีพระพิฆเนศอยู่ข้างหน้า
ใช่ครับเผลอๆแถวนี้ไม่มีด้วยซ้ำพี่เพราะว่าตรงเนี้ย เป็นที่เป็นโรงแรมหรือว่า สำรวจไปก่อน ตึกนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่
เห็นตั้งแต่เมื่อกี้ละมันมีอะไรอยู่แถวชั้นสอง
ชั้นสอง
ใช่ถ้าขึ้นไปได้ลองไปดูเอ้ยมันปิดนี่หว่า
ปิดปิดปิด
งานศิลป์บางอันเขาไม่ได้เอาไปด้วย เขาทิ้งไปเลย เสียงมาจากตรงนั้น ได้ยินไหม มีแต่เสียง ค่อยๆเดินมา มองไม่เห็นเลยอ่ะปิดเลย แก้เสียงมาจากแถวนี้ ไม่มีอะไร ขึ้นไปข้างบน สวัสดี โอเคลูกบอล มองนี่ นี่ครับ ไม่มีอะไร มีแค่นี้ ไม่มี ทำไมไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีไม่มีจริงเลย
มันเสียงสวดอะไรสักอย่างอะ
ไม่ใช่ เสียงสัตว์
โอเค
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรโล่งเลยพี่แบบโล่งโล่งโล่งมาก
ใช่ ไม่มีอะไรเลย
โล่งแบบโล่งโล่งเลย
ไม่มีอะไรเลย คือห้องอะไรอะ
ตกใจเลย ห้องเป็นเหมือนห้องรูปปั้น
เออ คืออะไร
บัตร อ๋อบัตรเข้าห้องน้ำ สวยเหมือนกันนะ
เออมีอะไรติดตีนวะ
มันติดรูป ขึ้น ไม่ติดหัวผู้หญิง ได้ยินไหม ข้างบนนู่นน่ะบนสุดเลยตรงที่มันโหว่ๆน่ะ เสียงมันคนหัวเราะอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปฟัง ได้ยินเสียงคนเดิน
ก็แกะก็แกะ แต่มันไม่มีเสียงหัวเราะเมื่อกี้ เนี่ย
เสียงคนเดิน
จริงๆสะท้อนเลย อืม
โอ้กว้างมาก
เฮ้ยทำไมไฟตรงนั้นปิด
ฮะ
สู้ไฟแบบหลอดไฟดับ เหมือนจะเป็นโรงอาหารนะตรงเนี้ย
เป็นที่แสดงงาน
หรอ
ใช่อ่านป้ายข้างหน้าเมื่อกี้
อ๋อโรงอาหารน่าจะตรงเมื่อกี้ที่เรามา
ใช่ใช่
มันกว้างมาก อ๋อโล่ง
อย่ายุ่งเลย
เปิดไหม สนใจอยากเปิด ตรงนี้ของไม่แรงนะพี่
ฮะ
ตรงนี้ของไม่แรง แต่มันก็ยังมีเสียงตอกแตกตอกแตกอยู่นะ
ใช่ในตึกเนี่ยมีเสียงตอกแตกตอกแตก
เสียงรองเท้า เห็นไหมรองเท้าพวกคอมแบทอะ พับพับ พับพับพับ
กว่าจะไม่ใช่ผีกว่าจะเป็นคนเนี่ยตอนนี้
ไม่ใช่คนไม่มีคน
เห็นแล้วบอกเลยนะ
ขออยู่นี่นานๆแล้วกัน
ฮะ
ขออยู่นี่นานหน่อยแล้วกันผมว่ามันต้องออกมา
ฮะ
ผมว่ามันต้องออกมา รอแป๊บนึง ต้องรอพวกเนี้ย มันออก ปิดแล้วนะ มันไม่เห็นเลยในโกโปร
ขนลุกว่ะ
ส่องไล่ไปเรื่อยๆ เห็นกระจกแสงนั้นไหมเมื่อกี้พี่วับไปมันเอามีคนเอาหน้ามาจูนั่นน่ะ
ตรงไหน
ด้านซ้าย
เนี่ยนะ
ซ้ายนี่กระจกนี่เออนั่นน่ะ มีคนเอาหน้าโผล่นั่นน่ะ เดี๋ยวมันอยู่แถวนั้น อยู่แถวนั้นแหละมันสื่อเลย เชื่อก็มี อยู่นานๆเราจะเริ่มได้ยินเสียง เสียงคนเยอะไป
เสียงคนเดินอยู่แถวนี้
ชั้นล่าง มีคนเดิน ชั้นบนก็มี มีคนเดินไปเดินมาแต่ไม่เห็นตัว ทำไมพวกนี้ชอบไปอยู่ชั้นบนกันวะ มันเป็นอะไรวะ
private มั้ง
ข้างหลังก็มี ข้างหลังจ้องลงมาเลย
ตรงไหน
บนนู่นบนขวาสุดนู่น
ตรงนี้เหรอ
เออตรงนั้นแหละ เขายืนมองเมื่อกี้ ผมหันไปดูเลย มันเหมือนมีคนยืนดูอยู่เลย เออพวกนี้แปลกก็ชอบอยู่ข้างบน หายไปแล้วพี่ อืม
โอเค ส่งเสียงให้รับรู้ว่ามีตัวตนหน่อยครับ ข้างหน้าเดินไปได้ไหม
เห็นปะ ผมได้ยินเตะเหล็กอยู่บนนั้นอ่ะ
ดังกว่านี้หน่อย
ได้ยินเสียงเตะเหล็กเส้นไหม ฟังดูก่อน
ถ้าไม่ส่งเสียงอะไรจะไปแล้วนะ
ลง YouTube นะ
คนอื่นเขาจะได้รู้ว่ามีตัวตน ชัดมาก
ดังอีกนิด ไม่ชัดเลย
หัวเราะใหม่ดิเมื่อกี้หัวเราะอยู่เลย
ถ้าไม่มีอะไรจะไปแล้วนะ
เห็นไหม ชัดเยี่ยเยี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
เอาเรื่องอยู่เนอะ
ไม่โผล่มาหน่อยเหรอ
โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
แล้วก็เดินเหยียบอะไรอยู่เหยียบไปเหยียบมา
ไม่โผล่มาไปนะ
เหมือนอยู่กันในเนี้ยแต่ไม่มีไม่ออกมากันนะ เห็นปะ
ไปพี่
โอเคไปแล้ว
เออ ไม่กวนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับไม่กวนละขอบคุณนะครับ นี่ถามว่ามีไหม ก็
มีเนาะแต่
มีครับผมแต่ว่าเขายังไม่มีพลังงานมากพอที่จะออกมาให้เราเห็น ก็ได้ส่งแต่เสียงครับอย่างที่ ได้ฟังกันเมื่อกี้แหละครับขอแขกขอแขกพอบอกว่าให้ดังขึ้นหน่อยเขาก็ทำแต่เขาไม่ออกมาแต่ที่ผมเห็นน่ะคือผมเห็นแวบๆแวบๆแล้ว
คือ
ครั้งแรกที่เดินผ่านตรงนั้นน่ะมีเสียงคนหัวเราะใส่
คือเดี๋ยวจะกลับไปฟังเพราะว่าช็อตที่เราบอกว่าขอบคุณครับแล้วเราเดินกลับ รู้สึกมีเสียงบางอย่างแต่ผมจับไม่ได้ว่าคือเสียงอะไรเหมือนเขาพูดออกมาใส่ไมค์
ครับ
คือไมค์ตัวเนี้ยครับมันจะเป็นไมค์ชนิดพิเศษที่ จับความถี่ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ เอาง่ายๆว่า เหมือนไมค์ที่เก็บเสียงทุกอย่างแหละทุกย่านความถี่ นะครับก็ เดี๋ยวเราจะกลับไปฟังกันว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์คือเป็นคำพูดที่เราไม่ได้ยินตรงนี้แต่เปิดในโปรแกรมแล้วได้ยิน นะครับสำหรับ LetmesayHi วันนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ส่วนครั้งหน้านะครับ ผมกับน้องเติ้ลนะครับจะพาไปที่ไหนนะครับจะเป็นที่ที่มีประวัติหลอนสักแค่ไหน ก็ติดตามชมได้นะครับที่สัมผัสสยอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับช่อง LetmesayHi นะครับ เตือนอีกครั้งนะครับใครที่คิดจะทำตามนะครับ อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับเรามาลองให้รู้นะครับว่าสิ่งที่มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ส่วนใครนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่มีที่ที่อยากให้เราอยากไปลองพิสูจน์ว่าที่ตรงนี้มันเฮี้ยนที่ตรงนี้มันมีของ นะครับสามารถส่งมาได้เลยใต้คอมเมนต์นะครับถ้าเกิดว่าทางทีมงานได้เห็นแล้ว สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้นะครับว่าที่ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่านะครับน้องเติ้ลอยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมไหมครับ
ก็ ผมก็จะฝากว่า บางสิ่งบางอย่างอะ ถ้าเรามองไม่เห็นอะ อย่าไปยุ่งดีกว่าครับ เพราะว่า บางทีอะ เราไม่รู้ตัวเขาอาจจะตามไปก็ได้ แล้วก็ แนะนำให้ดูพวกเราดีกว่า พวกเราจะทำให้ดู ไม่ต้องไปทำเองเนาะ ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับสัมผัสสยอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในช่อง LetmesayHi ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับเทปหน้าจะเจอที่ไหนติดตามชมได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ เวลามีคลิปจะได้รู้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและน้องเติ้ลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ